สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาด Titan Cameraman Upgrade กันนะครับ <laughs> ก็ต่อเนื่องกับ Titan Speakerman เลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการร่างโครงก่อนนะครับ โครงในในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นสีแดงครับดินสอสีแดงแล้วก็ร่างเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนี่คือหัวนะแล้วก็ลากเส้นยาวๆตรงนี้ลงมาคือเส้น balance นะครับ เส้นนี้สำคัญมากเลยนะครับ เวลาเรากะระยะไม่ถูกระหว่างซ้ายกับขวาให้มันมี balance สมดุลกันนะครับ เราก็ต้องมีเส้น balance ขีดลากลงมาตรงกลางผ่าครึ่งเลยนะครับ มันจะทำให้เราวาดรูปได้ง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ต้องวาดรายละเอียดหัวมันเลยนะครับ มีปีกหมวกแล้วก็มีนี่เสาเรดาร์ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่า คาเมล่านะครับ เป็นกล้องอีกสองตัวอยู่ข้างๆหัวมันนะครับ อ่า มันก็จะมีเหมือนกับเป็นกล้องสามหัวเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นอ่าโครงของคอมันนะครับ นี่คอ คอเขาจะยื่นๆมาอย่างนี้ อ่าแบบประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็วาด anatomy นะครับ นี่ แล้วก็ลากเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับ เส้นแนวนอนตรงกลางคือเส้นเอว แล้วนี่คือกางเกงในนะครับ กางเกงในสามเหลี่ยมหัวทิ่ม แล้วก็มีขาท่อนบนท่อนล่าง แล้วก็เท้านะครับ เห็นไหมครับ ท่อนบนท่อนล่าง ถ้าเพื่อนๆสามารถร่างโครง anatomy แบบผมได้นะครับ เวลาเราจะวาดรูปเนี่ย มันจะค่อนข้างมีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะดูดีสวยสมดุลมากขึ้นนะครับ มากกว่าที่ไม่ได้ร่างโครงนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับ ให้เพื่อนๆวาดโครงก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ดินสอสีแดงก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ดินสอสีแดงเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถมองเห็นโครงร่างได้อย่างชัดเจน แจ่มแจ๋วยิ่งกว่าใช้ดินสอกดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วนี่คือโครงที่เป็นค้อนนะครับ อ่าสำหรับ Titan Cameraman Upgrade ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับค้อนอันหนาตึบนะครับ นี่ผมก็วาดค้อนเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมทรงกระบอกหน่อยก็ได้นะแบบนี้เลย นี่อารมณ์ดูครับเหมือนเหมือนถ่านไฟฉายเหมือนกับอ่า อะไรสักอย่างครับ แต่ขอให้ดูเป็นค้อน <laughs> นี่เนี่ยผมวาดค้อนเบลเลอร์เลยโหมือนิดเดียวไม่รู้จะยกค้อนได้ยังไงนะ <laughs> นี่แล้วนี่คือมืออีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้เลยอ่าแล้วนี่คือโครงร่างทั้งหมดนะครับ ที่ผมใช้ดินสอสีแดงในการร่างสเก็ตขึ้นมานะ จากนั้นเราก็ทำการตัดเส้นแบบคร่าวๆโดยการใช้ปากกาหรือจะเป็นดินสอ หรือจะอะไรก็ได้เป็นการตัดเส้นนะครับเออแต่ผมลืมไป <laughs> ตรงนี้มันต้องมีปืนด้วยนี่หว่า <laughs> นี่โอเคครบสูตรละ อ่ะเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับการใช้ปากกาตัดเส้นนะครับนี่ผมก็จะตัดเลยให้ดูเลยครับนี่ก่อนอื่นเราก็มาตัดไอ้ตรงหัวมันก่อนนะครับเป็นทรงกลมๆนะครับ ตรงนี้คือกล้องนะครับ อ่าเป็นเลนส์กล้อง เวลาวาดทรงกลมแล้วก็พยายามขีดๆค่อยๆขีดแล้วค่อยๆโค้งนะครับ อ่าแล้วมันก็จะกลมแบบสมบูรณ์แบบนะครับนี่นี่ผมทำแบบผมเลยนะครับเนี่ยค่อยๆลากค่อยๆขีดนะครับขีดทีละเส้นโค้งๆไปโค้งมาแล้วให้มันบรรจบกันนะครับ อ่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ขณะนี้นี่คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งเป็นการแบบอ่าผมก็แค่ตัดให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับ พอเราตัดตรงช่วงนี้เสร็จแล้วเราค่อยไปลบดินสอสีแดงออก แล้วค่อยไปเกลาเส้นนะไปเพิ่มความหนาความคมอะไรเพิ่มขึ้นนะไปเป็นการขีดเพิ่มเส้นที่ขาดขาดหายหายนะอ่าแล้วมันจะเส้นจะดูสวยขึ้นอีกนิดนึงนะ <laughs> ส่วนตอนนี้ที่ผมวาดให้เพื่อนๆดูอยู่ก็คือการตัดเส้นตามเส้นสเก็ตเลยนะแล้วก็เติมรายละเอียดบางส่วนเข้าไปแค่นั้นเองครับนี่อย่างเงี้ยเติมเสาอากาศเพิ่มเข้าไป โอเคเนี่ย มันจะเหมือนปีกหมวกเลย อ่าตรงนี้คือหัวนะครับ หัวกล้องคาเมล่าแล้วนี่คือคอ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคอมันอ่านี่ครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่สามารถที่จะวาดอ่าตัวเต็มตัวใหญ่ได้ก็วาดตัว เอส ดี ตัวจิ๋วๆตัว baby อย่างนี้ได้เลยนะ ถ้าวาด baby ได้ตัวใหญ่ๆก็ชิวๆแล้วนะครับอ่า นี่ครับ เวลาฝึกวาดเราก็ไม่จำเป็นจะต้องวาดอะไรให้มันยากนะ เอาง่ายๆก่อนนะให้มันให้เข้าใจเข้าใจถึงรายละเอียดแล้วก็รูปทรงมันนะครับเนี่ยว่าตรงนี้มันมีอะไรนะเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นกล้องนะกล้องทางด้านขวามือนะเออมันก็จะมีท่อ มีกล้องมีอะไรสักอย่างยันยื่นยื่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามจำรายละเอียดให้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็วาดมาแล้วครั้งหนึ่งในฉบับตัวเต็มนะครับ อันนี้ผมก็มาย่อย่อส่วนลงนะ อ่าให้มันพอดูมีรายละเอียดที่โอเคหน่อยนะ แต่บางบางจุดเราก็ลดทอนมันไปนะ เพราะมันตัวเป็นเบบีนะ <laughs> นี่หัวมันก็จะโตๆหน่อยนะครับ อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆวาดตัวนี้ได้แล้วจะไปวาดเป็นตัวเต็มก็แค่เอาหัวให้มันเล็กลงนะ ส่วนตัวก็ใหญ่ๆหน่อย แค่นี้เองครับ มันต่างกันแค่ตรงนี้เอง แล้วก็เติมรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นนะ เพราะตัวใหญ่มันก็ต้องมี detail มากขึ้นนะ ส่วนตัว Baby เอส ดี พวกนี้ก็ รายละเอียดเราไม่จำเป็นต้องมากนะ เอาให้มันดูมุ้งมิ้งก็พอแล้วนะอ่า แล้วนี่คือเตาปฏิกรณ์อาร์คนะครับ ก็ขีดๆไปแบบนี้เลย แล้วก็มีเครื่องกลหน่อยอ่ามีกลไกข้างในหน้าอกนะครับ ให้มันดูแบบเอ่อไม่โล่งๆไปอ่าเนี่ยประมาณเนี้ย ขีดเลย อ่านี่ นี่ครับ เส้นเราก็ไม่จำเป็นต้องสวยหรือจะตรงเป๊ะหรืออะไรมากนะอ่าขอแค่อย่าว่าอย่าเราย้ำเส้นจนกระทั่งมัน มันแหกโค้งก็พอนะ <laughs> ตอนนี้เราก็ลากแบบขัดขัดเกินเกินไปก่อนนะฮะแล้วค่อยมาเหลาทีหลัง นี่ ตรงนี้ก็เป็นตรงผ้าคลุมนะครับอ่า เวลาเราวาดรูปเราก็เอ่อ ค่อยๆฝึกวาดไปเรื่อยๆนะเนี่ย ตัวง่ายๆถ้าเราวาดตัวง่ายๆได้ตัวยากๆก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ อ่า หากเราอยากจะวาดรูปชำนาญเนี่ยวิธีเดียวทางเดียวเลยนะครับ ที่จะเป็นทางลัดได้ก็คือเราจะต้องวาดทุกวันนะ พยายามวาดให้ได้หลายเรื่องให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดแต่ตัวเอกนะวาดตัวประกอบวาดหุ่นยนต์วาดสัตว์ประหลาดต้องวาดให้หมดนะ อ่าแล้วขณะวาดนี่ก็พยายามจำรายละเอียดนะครับอย่างนี้เลยนี่ ตรงแขนมันมีอะไรบ้างอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็มีรอยยับอ่าค่อยๆเติมไป หากเราจำรายละเอียดตัวที่เราจะวาดได้แม่นเมื่อไหร่เราก็แทบไม่จำเป็นต้องดูแบบเลยนะ <laughs> สำหรับสายลวกที่สามารถร่างโครงขึ้นเองได้นะเราสามารถจะจัดท่าทงท่าทางอะไรตาม ตามใจเราคิดได้เลยนะเหมือนเราซื้อ figure โมเดลพลาสติกประกอบนะครับ action figure มาเนี่ยเราสามารถดัดท่าทางได้ตามใจนึกอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับถ้าเราสามารถร่างโครงได้เราก็สามารถจัดท่าได้ต่างๆได้ตามใจนึกเหมือนกันนะครับ นี่นี่ผมว่าถือปืนเลยนะครับ อ่าเนี่ยปืนก็ลด detail บางอย่างลงไปนะไม่ต้องไปวาดให้มันเยอะนะเพราะว่านี่คือตัว baby นะ <laughs> เป็นการจำลองนะครับอ่าถ้าเราวาดตัวเล็กนี้ได้ตัวใหญ่ก็ ไม่น่ายากแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตรงบริเวณไหล่มันนะครับนี่ ผมก็พยายามไม่ลืมนะบางทีก็อาจจะลืมวาดได้ <laughs> อ่าเนี่ยใส่ก่อนเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวลืม นี่ นี่ครับเติมสองข้างให้มันเหมือนเหมือนกันนะพยายามให้มันเท่าๆกันที่สุดนะแต่ของผมนี่อาจจะไม่เท่ากันนะ <laughs> และโอกาสเท่ากันนี่ค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่าผมนั่งตัวเอียงอยู่นะครับ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยการที่มีขึ้นโครงเนี่ยมันก็ช่วยผมได้เยอะเลยนะครับอ่ามันทำให้ผมกะระยะได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเล็งนะเพราะว่าผมก็ร่างโครงมาแล้วนะมันก็เหมือนกับเป็นการเล็งแบบอ่า ชั่วคู่ชั่วคราวนะครับอ่าเป็นการเล็งอ่าไปก่อนแล้วนั่นเองนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าเราควรจะเอ่อใส่ตรงจุดรายละเอียดตรงไหนนะครับเนี่ย เนี่ยมันมีร่างโครงค้อนแล้วเราก็สามารถเพิ่มรายละเอียดของค้อนได้เลยครับตรงนี้มันก็จะปูดๆหน่อยนะครับ เหมือนมีอัญมณีประกายพลังงานอะไรตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมมาจากไอ้ร่างโครงนะครับซึ่งร่างโครงเนี่ยจะให้ดีเราก็ต้องร่างเป็นพวกโลทรงเลขาคณิตนะอ่าเป็นทรงกลมทรงโค้งทรงกระบอกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ นี่พอเรามีโครงเสร็จเราก็เนี่ยลากไปครับ เนี่ยรายละเอียดของค้อนอันนี้อาจจะ ติดแล้วนะเนี่ยผมกะระยะไม่ค่อยดีนะ <laughs> ไม่คิดว่าค้อนมันจะใหญ่ขนาดนี้จนกระทั่งมาทับกันนะเนี่ย นี่ก็เติม detail ไปนะครับ อาจจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างก็อย่าใส่ใจครับสายลวกก็ประมาณนี้ครับขอให้ได้วาดทุกวันก็โอเค <laughs> เราไม่จำเป็นต้องวาดให้สวยนะครับอ่าขอให้เราวาดได้ทุกวันก็พอแล้วนะนี่โคตรจะคมครับ <laughs> อ่าเนี่ยเติม detail ไปครับ ผมก็จะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกตรงนี้ว่าอะไรนะมันก็เป็นเหมือนกับ อ่า detail ประกอบนะก็ขีดๆไปนะ เนี่ย หลักๆเลยก็คือผมก็มีมั่วๆบ้างนะ <laughs> อ่าฉะนั้นถึงแม้จะมั่วแต่ก็พยายามจะมั่วให้มันดูดีที่สุดนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปลองไปวาดตามดูก็ได้นะอ่า เนี่ยลองวาดดู มันไม่มีอะไรยากนะอ่าถ้าเราได้ลองวาดไปเรื่อยๆนะถ้ามันจะมันจะยากเนี่ย ก็ตรงที่ว่าเราไม่ลงมือวาดสักทีนะมันก็จะวาดยากนะแต่ถ้าเราลงมือวาดเมื่อไหร่นะภาพแรกอาจจะไม่สวยภาพสองมันก็จะดูดีขึ้นสามก็จะดูดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะ นี่ครับ ฉะนั้นเนี่ย สายวาดลวกๆอย่างอย่างผมอย่างพวกเราเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยถูกชะตากับคำว่าวาดสวยเลยนะเพราะว่า ถึงเราจะตั้งใจวาดให้สวยภายในวันนี้เท่าไหร่นะพรุ่งนี้มันก็จะสวยกว่าวันนี้เสมอฮะ <laughs> เนี่ยครับมันก็จะบ่งบอกว่าเนี่ย วันนี้นะเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไป กังวลว่ามันจะสวยไหมนะเพราะว่าผมตอบได้อย่างชัดเจนเลยนะว่ามันไม่สวยนะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะสวยกว่าเสมอนะครับ เพราะว่าเราจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นช่วงเท้านะครับขีดๆไปเลยนี่ อ่า เนี่ยครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับโค้งๆมา จะจะจะวาดตามอ่ะเส้นสเก็ตสีแดงก็ได้นะครับหรือเราจะเพิ่มเติมก็ก็ได้อีกนะมันไม่มีอะไรผิดนะลองดูครับนี่ นี่ครับ เส้นผมอาจจะสั่นไปบ้างแต่ผมจะไปเกลาได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปสานเส้นเอาทีหลังครับไอ้นี่ก็คือแค่มาร่างโค้งให้ดูคร่าวๆนะให้เพื่อนๆเห็นชัดนะครับนี่เติมปีกไปนะครับ เกือบจะลืมอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่เพราะว่าไอ้ Titan Cameraman ตัวนี้นี่มันพูดง่ายคือมันเหมือนกับเครื่องบินเจ็ตไปเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยเหมือนกับเครื่องบินรบเลย อ่าฮะเนี่ยครับร่างนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามัน มันโคตรจะเท่อะ ระบายสีไม้รั่วๆด้วย Cerulean Blue แบบวงให้มั่วๆละเลง Moss Green แบบฉบับอย่ากลัวเมื่อย ขีดเรื่อยๆก็พอ ส่วนไหนอยากให้เป็นโลหะก็จิ้มเบาๆด้วย silver แนะใช้ Warm Grey ทาให้เนียนเพิ่มอีกชั้น ความเฟี้ยวก็จะมาเยือน อย่ากลัวระบายสีไม้เลอะเทอะเปอะเปื้อนด้วยสีดำ จงกลัวว่าระบายเปลืองจนไม่มีใช้น่าจะดีกว่า โอ้โห มันจะเท่ไปไหนเนี่ย